ไม่มีคนเลยเว้ย นั่นมาแล้วเรนเจอร์
ไม่คน
ไอประตูที่เตียงที่คุณป๊อปบอกอะ
เข้าหัวเม็ดหนึ่งอ่ะ
ผมลอยได้อยู่มั้ง
จัดนะ คนอยู่ข้างหลัง
คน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 
เอาดิ
โดนไปสองทีแล้ว เฮ้ยกี่ตัววะเนี่ย
สามตัว
เฮ้ยคุณนิวหลบขวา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 
ตาย
มีอีกที่หนึ่ง
ใช่ป่ะผมบอกแล้วเหมือนอีกที่ มันมีเลือดป่ะคุณป๊อป ขอดูเลือดหน่อย
ไม่ได้ดูเลยผมพันยาอยู่
ผมต้องการยาแดงอ่ะด่วนๆเลย ตรงไหนนะไอ้ที่นี่น่าจะมีไม่นี่สมนี้ได้แล้ว
อ่ะ ทิ้งแล้ว
โอเค คุณนนท์ระวังนะไปคนเดียวน่ะ โอเคถอยมาถอยมา มันวันเวคุณนนท์เสียเปรียบ
อืมโอเคโอเคโอเคออกมาละ
จะหาทางอ้อมไป นี่ทางอ้อม
ผมหยอกล้อมันอยู่
ทางอ้อมอยู่ทางขวา คุณป๊อปมาหน่อยได้ป่ะมากับผมอะ
ได้ นนยิงอยากขายไปเรื่อยนะ
อืม
โอ้ยเฮียมันโดนไฟขั้นนะดิ อย่าขวางคุณป๊อปอย่าขวางคุณป๊อปอย่าขวาง เห่าไปเห่าไปปล่อยมันเห่าไปเดี๋ยวบัฟมึงหมดรู้กัน
เราติด
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ถอยก่อนถอยก่อนผมเจ็บ
ถอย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 
คุณป๊อปโดนเวทโดนเวทคุณป๊อป
เอาโอ้โหอย่าใส่ท่าใหญ่ดิ
คุณป๊อป ผมบอกว่าให้ถอยแล้วคุณไม่ถอยอ่ะ
มันถอยไม่ได้คุณจะใส่ท่าใหญ่ กูนักเน็ตกูมี
หลบหลบก่อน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 คุณป๊อปไอ้คุณนนท์ มันวิ่งลงล่างไปแล้ว
ที่อื่นมันก็เล่นได้ไม่ใช่มันต้องใส่ท่าใหญ่
มันตายคนหนึ่งใช่ไหม
มันตายคนหนึ่ง
เฮ้ยไม่ตาย
ตาย
แตกกันหนึ่งละ แป๊บนึงนะขอรีเลือดก่อน คุณนนท์ปล่อยไปข้างหลังมัน ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ไม่เชื่อผมจะตายคุณนะ คุณถอยมาก่อนได้ปะ
ไม่ได้เพราะผมจะ
เอ
ฆ่ามันแล้ว
อ
ทุกคุณป๊อป